สวัสดีลูกๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่วิชาคณิตศาสตร์นะครับของ ลูกๆชั้นป .สี่ นะครับวันนี้ยังอยู่ในเรื่องของ การหารนะครับแต่ว่าจะเป็นการหารที่มีตัวหาร เป็นสองหลักนะครับ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นการหารที่มีตัวหารเพียงหนึ่งหลักนะครับ ชั่วโมงนี้ก็จะเป็นการหารที่มีตัวหารเพิ่มขึ้นมาเป็นสองหลักนะครับ ในรูปแบบของการการ การหารครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการหารยาว นะครับ ซึ่งจะมีรูปแบบที่ ไม่แตกต่างกับการหารที่มีตัวหารหนึ่งหลักมากนักนะครับ เดี๋ยว ไปดูที่คณิตคิดทบทวนกันนะครับ สำหรับคณิตคิดทบทวนนะครับในวันนี้ ให้นักเรียนแสดงวิธีการหารยาว เพื่อหาคำตอบให้ถูกต้อง วันนี้มีสี่ข้อนะครับ ให้ลูกแสดงวิธีการหารยาว เพื่อหาคำตอบให้ถูกต้องให้แสดงวิธีทำนะครับ เดี๋ยวครูขึ้นโจทย์ให้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ และลูก หา คำตอบนะครับโดยแสดงวิธีทำลูกเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เขียนข้างหน้ากระดาษว่าคณิตคิดทบทวนนะครับแล้วก็เขียนโจทย์นะครับ จงแสดงวิธีการหารยาวเพื่อหาคำตอบให้ถูกต้อง ทำไปทีละข้อนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยลูกเขียนโจทย์ให้เสร็จก่อนก็ได้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วค่อยแสดงวิธีทำทีเดียวนะครับ สี่ข้อ รวมเขียนโจทย์ด้วยอะไรด้วยก็ ครูให้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ ลงมือทำได้เลยครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับ สี่ร้อยสามสิบสอง หารด้วย สิบสอง สี่ร้อยสามสิบสอง เป็นตัวตั้ง สิบสอง เป็นตัวหาร คำตอบนะครับก็จะมี สามหลัก นะครับ ขีดเส้นให้ตรงนะครับกับ ตัวตั้ง อีกประมาณสองนาทีนะครับ ในช่วงที่ลูกเรียนออนไลน์นะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สูตรคูณสำคัญมากนะครับ ลูกต้อง ท่องให้ได้และ ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ใกล้จะเสร็จหรือยังครับ เร่งมือหน่อยนะครับ หมดเวลานะครับ คุณครูเฉลย ข้อที่หนึ่ง สี่ร้อยสามสิบสอง หารสิบสอง สิบสอง คูณจำนวนอะไรได้ สี่ เอาใกล้เคียงครับ สิบสอง คูณ ศูนย์ นะครับ ตั้งหลักให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ ตัวที่ลบขีดเส้นใต้ด้วยนะครับ สี่ลบศูนย์ เหลือ สี่ แล้วก็ดึง สาม ลงมา มันจะเป็นรูปแบบแบบนี้เสมอ นะครับ ในการหารยาว สิบสอง คูณอะไรได้ สี่สิบสาม ครับ สิบสอง สาม สามสิบหก มาตั้งลบกันนะครับ ขีดเส้นใต้ สิบสาม ลบหก มาแล้วก็ เหลือสาม ก็เป็น เจ็ดนะครับ แล้วดึง สองลงมา สิบสองอะไรครับสิบสองคูณจำนวนอะไรได้เจ็ดสิบสอง มีไหมครับ อ่าสิบสอง หก เจ็ดสิบสอง ลบกันเศษเป็น ศูนย์ ลบกันเศษเป็นศูนย์นะครับ นั่นหมายความว่าหารลงตัวนะครับถ้าเศษเท่ากับศูนย์ หมายถึงหารลงตัว เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งตอบ สามสิบหกนะครับ อ่าหลายคนน่าจะทำได้นะครับ ถูกไหมครับลูกครับ ดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หาร สิบเอ็ด เท่ากับอะไร วิธีทำ ห้าร้อยเจ็ดสิบสองเป็นตัวตั้งให้อยู่ในเครื่องหมายหารยาว หารด้วยสิบเอ็ดเป็นตัวหารให้อยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ขีดสาม ขีดนะครับเพราะว่าคำตอบเราต้องเติม ตรงขีดตรงนี้นะครับ สิบเอ็ดคูณอะไรจำนวนอะไรได้ห้า อ่ะ ลูกบอกไม่มีนะครับเอาใกล้เคียงครับสิบเอ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ ตั้งลบขีดเส้นใต้ด้วย นะครับลบกันเหลือห้าแล้วก็ดึงเจ็ดลงมา สิบเอ็ดคูณอะไรได้ห้าสิบเจ็ดครับคูณจำนวนอะไรครับ สิบเอ็ด ห้านั่นเองเก่งมากครับสิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า ลบกันเหลือสองแล้วก็ดึงสองลงมา สิบเอ็ดคูณจำนวนอะไรได้ยี่สิบสองครับ สิบเอ็ดคูณสองได้ยี่สิบสอง ลบกันเศษเป็นศูนย์ ข้อนี้ก็หารลงตัวนะครับ หารลงตัว เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ครับ อ่า ตอบห้าสิบสอง ทันไหมครับ จะเห็นว่ารูปแบบนะครับเหมือนกันเลยนะครับ รูปแบบเหมือนกันเลยกับกับการหารยาวของชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ สองข้อทันไหมทันไหมครับ มาดูข้อที่สาม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบหก หาร สิบสอง เท่ากับอะไร มาดูวิธีทำครับ เครื่องหมายหารยาวนะครับ แล้วก็ตัวตั้ง ไม่ต้องใส่จุลภาคครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบหก ให้ห่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวหารเป็น สิบสอง ไว้ที่ด้านนอก ตัวตั้งมีสี่หลัก มี รูขีดไว้สี่ขีดนะครับ สิบสอง คูณอะไรได้หนึ่งครับ สิบสอง คูณศูนย์นั่นเองนะครับ ลบกันเหลือหนึ่ง แล้วก็ดึงหนึ่งลงมา สิบสอง คูณจำนวนอะไรได้สิบเอ็ดครับ สิบสอง คูณศูนย์อีกนะครับ เพราะว่าถ้า สิบสอง หนึ่ง จะเป็น สิบสอง ก็จะเกิน เพราะฉะนั้น สิบสอง ก็ต้องคูณศูนย์ นะครับ จากนั้นลบกัน เหลือ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ดึง เจ็ด ลงมา สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด ลบกัน ก็เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด ลบแปด เหลือ เก้า นะครับ จากนั้นลูกดึง ดึง หก ลงมานะครับ สิบสอง แปด เก้า สิบหก ลบกัน เหลือ ศูนย์ เศษเป็นศูนย์หมายความว่าหาร ลงตัวนะครับ หารลงตัว เพราะฉะนั้นก็จะตอบ เก้า สิบแปด ครับ ตอบเก้าสิบแปด ได้ไหมครับสามข้อละ ต่อมามาดูข้อสุดท้ายข้อที่สี่ เก้าร้อยสามสิบห้าหารด้วยสิบเอ็ด คณิตทบทวนนะครับคณิตคิดทบทวนลูกทำเสร็จแล้วลูกถ่ายถ่ายรูปมาให้ครูดูนะครับ ว่าลูกทำ คณิตคิดทบทวนได้เรียบร้อยไหม เก้าร้อยสามสิบห้า หารด้วยสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามตัวตั้งมี สามหลักครับ สิบเอ็ดคูณ ศูนย์ เก้าลบศูนย์เหลือเก้าดึงสามลงมา สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้าเกิน สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปดครับ สิบสามลบแปดเหลือ สิบสามลบแปดเหลือ ห้า แล้วก็ดึงห้าลงมา สิบเอ็ดคูณห้านะครับห้าสิบห้าลงตัวอีกแล้ว ลบกันสิบเอ็ดเป็นศูนย์ อ่าแบบนี้ครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบแปดสิบห้า เป็นยังไงบ้างครับสี่ข้อ ขีดเส้นใต้ได้เลยครับคณิตคิดทบทวนเดี๋ยวไปดูที่แบบฝึกหัดนะครับ สำหรับ แบบฝึกหัดนะครับอ่าก็จะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป สี่ เล่มหนึ่งนะครับหน้าที่ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า นะครับสองหน้า ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับการหารที่มีตัวหารสองหลัก บางบางข้อนะครับไม่อยู่ในสูตรคูณนะครับไม่ได้มีในสูตรคูณเราต้องลูกต้องคูณเอง นะครับเดี๋ยว ครู จะทำไปพร้อมๆกับนักเรียนก่อนนะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหารด้วยสามสิบ เครื่องหมายหารหารยาวนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หารด้วยสามสิบ ขีดไว้นะครับ เพราะว่าตัวตั้งมีสี่หลักนะครับ เป็นคำตอบที่ต้องเติม จำนวนที่ต้องเติมมีสี่นะครับ อ่ะ สามสิบคูณจำนวนอะไรได้หนึ่งครับ สามสิบคูณ อ่า สามสิบคูณศูนย์ ได้ศูนย์ลบกันหนึ่งแล้วก็ดึงแปดลงมา สามสิบคูณอะไรได้สิบแปดครับ สามสิบคูณหนึ่งได้สามสิบเกิน เพราะฉะนั้นสามสิบคูณศูนย์ แบบนี้ครับ ก็ดึง อ่ะ ลบกันนะครับ แปด หนึ่ง แล้วก็ดึงเก้าลงมา สามสิบคูณจำนวนอะไรได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สามสิบคูณอะไรครับ ลูกต้องตั้งทดนะครับ เพราะว่าแม่ สูตรคูณแม่สามสิบไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าลูกดูเนี่ยสาม นะครับ สามสิบถ้าตัดศูนย์ออกก็จะเหลือสามตัวเดียวนะครับ สามคูณอะไรได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สามหก สามหกสิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น เป็นแบบนี้ครับ ลูกอาจจะทดลงในแบบฝึกหัด เลยก็ได้นะครับ ลบกันดึง ได้ เหลือเก้านะครับ แล้วก็ดึงศูนย์ลงมา สามสิบคูณจำนวนอะไรได้เก้าสิบ สามสิบ ถ้าเป็นสามก็คือสาม สาม เก้า นะ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สาม สาม เก้า แบบนี้ครับ ก็เติมคูณสาม ลูกไม่ต้องตรวจคำตอบนะครับ ไม่ต้องตรวจคำตอบ ผลข้อที่หนึ่งตอบเท่าไหร่ครับ หกสิบสาม อ่า หกสิบสาม ยากไหมครับ ทั้งหมดมีสองหน้า ลูกทดให้ครูดูเลยก็ได้นะครับ ทดลงในหนังสือแบบฝึกหัดเลย ทั้งหมดแปดข้อนะลูกนะ ครูทำไปพร้อมพร้อมเราหนึ่งข้อละ เพราะฉะนั้นเหลือเจ็ดข้อ ลองทำดูนะครับ คงไม่ยากเกินไปนะครับ ถ้าสงสัยหรือว่าติดตรงไหนก็ ไลน์มาถามครูได้นะครับ อาจจะไม่ถามในกลุ่ม อาจจะไลน์มาถามส่วนตัวได้ นะครับ นะครับ ชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ